ช่วงนี้ต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวของ Toyota ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามีความถี่ขึ้นอย่างมาก หลังจากที่ส่ง Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของค่ายลงลุยตลาดไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา Toyota ก็ได้มีแนวโน้มเดินเครื่องเต็มกำลังในตลาดดังกล่าว ทั้งการทุ่มงบประมาณกว่า สองแสนล้านบาท เพื่อผลักดันธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนารถยนต์พลังงานทางเลือก ทั้งในญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริการวมไปถึงการเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่สอง อย่าง Toyota บี ซี ทรี ในตลาดประเทศจีนในช่วงปลายปีนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Toyota ถูกมองว่าเชื่องช้าในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ข่าวล่าสุดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่สามของ Toyota มีแววว่ากำลังจะถูกเปิดตัวออกมาอีกหนึ่งรุ่นในปีหน้า เนื่องจากมีภาพสิทธิบัตรรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ขนาดเล็กหลุดออกมาซึ่งเมื่อเทียบกับขบวนรถยนต์ไฟฟ้าที่ทาง Toyota ขนมาโชว์ตัวเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว รูปแบบของตัวรถค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับ Toyota บี ซี Small เอส ยู อี วี ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบ และอาจใช้ชื่อว่า Toyota บี ซี ทู ในการทำตลาด จากภาพสิทธิบัตรจะเห็นได้ว่าโดยรวมของตัวรถถูกออกแบบให้ดูมีความปราดเปรียวและความสปอร์ตค่อนข้างชัดเจน บวกกับความเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กแต่ไม่ได้เล็กเท่าในรุ่น บี ซี วัน ทำให้รถยนต์รุ่นนี้น่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นหรือวัยทำงานเป็นเป้าหมายหลัก ด้านหน้าของรถมาพร้อมกับไฟหน้าเรียวเล็ก เสริมความโดดเด่นด้วยไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว C ส่วนกระจังหน้าดูเหมือนจะไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นแบบปิดทึบเหมือนในรุ่นต้นแบบ ส่วนด้านท้ายนั้นมีความลาดเอียงเป็นพิเศษ ทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นซึ่งถ้าใครที่ขับ Toyota ซี เอช อาร์ อยู่แล้ว ก็น่าจะชอบรถยนต์รุ่นนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งหลายๆสื่อก็มีความเห็นว่านอกจากดีไซน์นี้จะถูกใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่อไปอย่าง บี ซี ทู แล้ว Toyota อาจใช้ดีไซน์นี้กับรถยนต์น้ำมันรุ่นอื่นด้วย ซึ่งอาจจะเป็น Toyota ซี เอช อาร์ รุ่นต่อไปที่กำลังจะถูกเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ด้านขุมพลังขับเคลื่อนรวมไปถึงชุดแบตเตอรี่ของรถนั้นยังไม่มีข้อมูลเผยออกมาและต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่วิเคราะห์ได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากปัจจุบันกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota นั้นมีการพัฒนาร่วมกันกับหลายเจ้า ไม่ว่าจะเป็นชุดแบตเตอรี่ที่ทางค่ายมีการพัฒนาเอง ในนาม Prime Planet Energy ถูกใช้ใน Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนหนึ่งใช้แบตเตอรี่จาก ซี เอ ที แอล ส่วน Toyota บี ซี ทรี ที่กำลังจะถูกเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ เป็นการพัฒนาร่วมกันกับ บี วาย ดี โดยชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนรวมไปถึงชุดแบตเตอรี่นั้นจะใช้เป็นของ บี วาย ดี ทั้งหมด ด้วยเหตุผลดังกล่าวจากข้อมูลปัจจุบันเราจึงยังไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่อไปอย่าง Toyota บี ซี ทู นั้นจะมาพร้อมกับสเปคไหน ในส่วนนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะนำมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้ง แต่ที่แน่ๆสำหรับ Toyota บี ซี ทู นั้นจะเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าในระดับเริ่มต้น จากข้อมูลที่ Toyota ได้ยื่นขอจดทะเบียนการค้า Toyota บี ซี Series ตั้งแต่ บี ซี วัน ถึง บี ซี ไฟว์ เมื่อนำมาเทียบกับกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่ทางค่ายนำมาโชว์ตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นชัดว่า ห้า โมเดลแรกที่จะถูกส่งลุยตลาดนั้น คือรถยนต์ไฟฟ้า ห้า คันแรกบนแถวหน้า ซึ่งไล่ระดับตามขนาดของตัวรถตั้งแต่ บี ซี วัน ถึง บี ซี ไฟว์ ซึ่ง บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นั้นได้ถูกปล่อยทำตลาดไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา จากนั้นจะเป็นคิวของ Toyota บี ซี ทรี ซึ่งจะถูกเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ที่ประเทศจีน จากนั้นอีก สาม รุ่นที่เหลือคือ Toyota บี ซี วัน บี ซี ทู และ บี ซี ไฟว์ เชื่อว่าจะตามมาในเร็วๆนี้ จะเห็นได้ว่าเพียง ห้า รุ่นรถยนต์ที่กล่าวมาจะทำให้ Toyota นั้นสามารถบุกตลาดได้ทุก segment ของรถยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ไปจนถึงขนาดใหญ่ รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าซีดานอย่าง Toyota บี ซี ทรี แน่นอนว่าเมื่อลงตลาดครบทุกรุ่น เชื่อว่าจะสร้างสีสันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครสนใจรถยนต์ไฟฟ้าคันไหนใน ห้า รุ่นนี้ของ Toyota คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ